สวัสดีครับสวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่างนะครับถ้าพี่กําลังจะมองหาสว่านโรตารี่นะครับดีๆสักตัวราคาไม่แพงนะครับคุ้มค่าคุณภาพพร้อมกับของแถมจัดเต็มนะครับขอแนะนําตัวนี้เลยครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับสว่านโรตารี่สามระบบย่อเอ็นโซรุ่น26นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพอเปิดกล่องมาปุ๊บก็จะเห็นภาพตามนี้ครับอุปกรณ์ที่จะแถมให้นะครับเริ่มจากมีดอกสกัดนะฮะดอกแหลมดอกแบนดอกโรตารี่ก็จะมีให้สี่ดอก มีตั้งแบ่เบอร์แปดเบอร์สิบสิบสี่สิบสองนะครับเหล็กวัละัะพร้อมหัวต่อนะครับไว้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับมีแถมให้เลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับผมพี่หกเอนโซตัวนี้ครับตัวโฉมใหม่นะครับกล่องก็จะแข็งแรงครับผมตกไม่แตกเกียบไม่แตกนะครับนี่นะคะหูจับก็จะเป็นเหล็กอย่างดีครับผมล็อกแน่นมากเลยตัวนี้นะครับเอนโซมีด้ามจับให้พร้อมนะครับเป็นรุ่น3ามระบบ กำลังไฟตัวเครื่องอยู่ที่900วัตต์นะครับสามารถปรับซ้ายขวาได้โดยตามนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตตัวนี้สามารถสโลได้ครับผมโดยการกดเบาเก็สโลครับกำลังเครื่องแรงมากเลยนะครับแล้วก็ยี่หกของเราตัวนี้นะครับสายไฟที่ติดกับตัวเครื่องมาจะยาวเจ็ดเมตรนะครับทําเผื่อไว้ให้เลยครับไม่ต้องไปตัดต่อเพิ่มนะครับในเวลาปีนขึ้นที่สูงางฮะสามารถปีนขึ้นไปเจาะได้เลยครับผมเรียกได้ว่าทําให้พร้อมเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกําลังตัวเครื่องตัวนี้ดูนะครับว่าแรงไหมฮะเดี๋ยวเราจะลองเจาะพื้นหน้าบ้านดูครับนะฮะทั้งเจาะทั้งสก,กัดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ฮะลองเจาะดูก่อนนะครับ แรงมากเลยครับต่อไปเป็นสกัดนะครับวิธีการใส่ดอกก็ง่ายฮะโรตารี่เสียบปุ๊บปับปับถ้าสกัดเราก็ปรับมาที่ดอกรูปค้อนนี่นะฮะเป็นสกัดแรงมากเลยนะครับสุดยอดมากเลยครับ ถ้าระบบตรงนี้เป็นสกัดนี่เป็นเจาะนะฮะครับถ้าลูปแอกสว่านตัวนี้เป็นระบบธรรมดาไว้เจาะไม้จเจาะเหล็กนะครับถ้าเจาะไม้จเจาะเหล็กนะฮะเราก็แค่ถอดหัวออกแล้วก็ใส่หัวตัวนี้เป็นหัวดอกธรรมดานะครับนี่นะฮะก็เรียบร้อยครับผมาสามารถเอาดอกเจาะไม้จเจาะเหล็กมาใส่ตามที่เราต้องการได้เลยครับพอช่วงจัด โปรโมชั่นนะครับที่บกเอนโซ่คืนกาไรให้ลูกค้าครับถ้าพี่สั่งซื้อสว่านโรตารี่จากทางเพจเรานะครับเราจะแถมดอกสว่านจอกไม้จอะเหล็กชุด13ตัวชุดกล่องเหล็กให้เลยครับตัวนี้มูลค่าอยู่250นะครับแต่เราแถมให้ฟรีเลยครับผมเรียกได้ว่าคืนกําไรให้ลูกค้าเลยครับแล้วก็พิเศษสําหรับร้อยท่านแรกเหมือนเดิมนะครับถ้าซื้อสว่านโรตารี่เอนโซ่นะฮะบวกเพิ่มอีก400บาทพี่จะได้ลูกหมูเอนโซ่ตัวนี้เลยครับท้องตลาดขายอยู่6 7 0 0หรอ800แล้วแต่เขาจะขายกันนะฮะแต่ถ้าซื้อสว่านตัวนี บวกเพิ่มแค่400บาทจะได้ลูกหมู e n ซ o เลยครับผมมีอุปกรณ์แถมไม่ครบคันเลยครับใบเกียร์ที่ขันด้ามจับบางใบนะครับ e n ซ o ตัวนี้กําลังไฟ680วัตต์12,000รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับเรียกได้ว่าแรงมากเลยนะครับถ้าสนใจก็บวกเพิ่ม400บาทได้ลูกหมูเลยนะครับโอเคครับจบการรีวิวเท่านี้ครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณครับ